ทีนี้เราก็จะมาลองกันครับ โอ้จวดเลยวะ <laughs> เออ <laughs> เจ้าอ่ะ <laughs> โอ้โหโอ้เบรกเบรก
ลอง
เกียร์หกแล้ววะเนี่ย หกถึงหา พอ ไปแทงว่ากับบ่
ลองลองสา
กับบ่เออ นี่ละไว้บื้นบอแข่งสิบล้อ
มันก็ต้องลองสิบล้อเลยเหรอเว้ย
โอ้แล้ว
มันลองมันสาเนี่ย
อืม โอ้ระบบเบรกนี่ เนี่ยยานหาเลยก็ได้มั้ง น่ะโอ้โหได้ ห่วยเนินๆนี่บ่ปล่อยคันเร่งเลยแต่แนวนี่ โอ้แต่ปั๊มโซล่าแห้งดีแห้งพัดพัดพัดเลยเนาะ
ฮะ
ปั๊มโซล่าว่าพัดพัดพัดเลยว่ะ โอ้โหลุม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  แย่บ่ค่อยเย็นมาได้ปะ
แอร์บ่เย็นปานใด
ผมห่อนไว้เด้
ความร้อนอยู่ บ่ปานใด
ลองลองใส่เกียร์สูงดันดันหม้อเบิ่งความห่อนเบิ่ง โอ้ลองเบรกเลยป่ะ เฮ้ยโล่ง
นะ
ทั้งนี้โล่ง
ลองมาก่อนก่อน
ไกลโพดบ่ เออ นะ อีกเสียเดี๋ยว โทษโทษโทษ อ่า มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป โอ้พวงมาลัยบอดี้ บ่หนักเลย
พวงมาลัย โอ้เออเป็น
โดดเป็นแบบนี่เกียร์หนึ่ง <laughs> ซ้ำสโลคือละวาแหละ
หนึ่งยังไง ตำตะโลเลยเจ็ด
นี่ละไว้บื้นบอ
ลองตัดเลย
บ่ต้องเหยียบคันเร่งเลยแม่เกียร์หนึ่งนี่ นี่แล่นซ้ำนี่กำลังประหยัดเลย <laughs> บ่ต้องเหยียบ
เกียร์อีตัน
ฮะ
คือเกียร์อีตันรุ่นเก่าเลย มันใส่เกียร์หนึ่งเนาะ มันก็กลายเป็นโลไปเลยก็ได้
น่าแต่เกาะโบ้ไปแต่ดังมวนเลย <laughs> เดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดได้ไปอยู่ด้วยกันน่าจะมีเกาะโบโมปั๊มครับ โอ้โหหลุดหลุมเลยบ่ โอ้โหเบาเบาเบา <laughs> แต่ว่ายังไงมันก็บ่ค่อยได้ตกหลุมเด้ล่ะ
เออมันบ่เต็มได้กันเป็นรุ่นหน่อยนี่
เออ มักย่างไงหม่องนี้แหละหม่องมันบ่ค่อยมีหลุมนี่แหละเออ โอ้ แต่ว่าระบบเบรกมาตรฐานแฮงวะ นี่ว่าเขาว่าล็อกกี้ไม่มีวันตายเขาอะ <laughs> ยุคใดสมัยใดก็ยังล็อกคือเขา ป๊าป๋าชอบครับแบบนี้ พูดแต่รถเดิมจริงๆครับคันนี้หัวไม่เคยทำสีเลย เดิมๆเลยเคาะป้องๆเลย ไม่มีสีโป๊เลย บ่มีหลุมมีลียังไง แต่ว่าถ้าขับกลับบ้านนี่กลัวสิฮอดบ้านนี่เมื่อยหนึ่ง <laughs> เรียนอายุวันสี่สิบห้าสิบเนี่ยเนาะ
เออ
แล้วก็รถวิ่งดินครับเอารอบเร็วก็ชิบหายเฟืองท้ายครับ โอ้แต่เบรกสุดยอดครับ รถนี่หุ่นได้ทรงได้นะ แอบแอบก็ได้ เดี๋ยวไปถอยรถกระบะออกให้
ข้างไหนข้างนี้ข้างนู้น
อย่าเบรกอย่าเบรกก่อน
เอาเหยียบเบรกนะ มันใส่นี่ฮะ
ล็อกล็อกเบรกไฟฟ้าเหรอ
เออมันมีล็อกเบรกไฟฟ้าอยู่
นี่ป่ะ
ปล่อยเบ้างล่ะ บอปล่อยปล่อยเบรกไหม
เพราะคันเบรกไฟฟ้ามันก็ไม่เสีย
เออมันจะมีเสียงทางนู้นมีที่ผม
นั่นแหละมั้ง
นี่นะ
ย้ำอีกอันหนึ่ง
ผมไม่ได้ด้วย
เราดึงไอ้ตัวดึงดึงอะไรอ่ะเออเออแล้วเหยียบเหยียบจึ๊กนึงแล้วปล่อยอยู่
หม้อลมก็ลูกยาวแล้วครับ ยกดำมั้งล่ะ โอ้ แทบหงาย <laughs> แทบหงายเลย โอ้ชันเลยครับ ถูกใจวัยรุ่น ดำก็เป็นกระบอกใหญ่แล้วครับ เฟืองท้ายฟูโซ่ เกียร์เป็นเกียร์เดก้าครับ เข้าง่าย เครื่องก็แห้งกิ๊บนิ่ม เดี๋ยวดูเต้าแหนบ ชัดๆครับ กระทรวงกระซีข้างในสวย
เอาเลยนะ
ขอบคุณครับป๋า
ในรถอ่ะในรถมีคนอ่ะ
อ๋อมีมีแฟนได้ได้ครับป๋า
อันอันน้ำ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงครับ
ซื้อซื้อซื้อไปซื้อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
บ่ต้องต่อดำเลย
เออสั้นแห้ง นี่แหละจังสี่แหละจังสวง
หาหมองามตู้อยู่
พื้นนี่ก็โอ้พื้นบุบๆเลย แจ๋วแห้ง เดี๋ยวไปเสื่อมหูนี่ไหม สิขาดละ เสื่อมเรื่องสองฟังเลย เอาจะไหน โอเคเนาะโอเคครับกลับบ้านเลยเดี๋ยวจ่ายเงินน้ำกด ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ ถูกใจเอากลับบ้านเท่านั้นครับไม่ลีลา ลีลาไม่ได้ซื้อครับ อืม
น่าบริสุทธิ์
อ่าคิดมากไม่ได้ซื้อ เพิ่งมาถึงครับลองรถไม่ถึงสิบนาทีครับ เอาไปก็จัดทรงบองฝุ่นหน่อยครับ แต่เซซี่มันสวยอีหลีว่ะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า จะจบหรือไม่จบราคาจะได้กันหรือเปล่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ